ชอบเวลาที่เธอไม่ตอบแชทอะ มันน่ารัก มันดูมีเสน่ห์อะมันทำให้เราโหยหา ทำให้เราคลั่ง หืม
สวัสดีครับ อุ้ยเกินปุยมุยอ่ะ น่ารักเกินปุยมุยอ่ะ น่ารักจนเจ็บหัวจุยปุยหนุ่ยมุยตุยเลยอ่ะอุ้ย
ใครนอนนี่ หา แนนลูกแม่นุ้ยหลานยายนาวเลนยายนุ่น โว้ตระกูลตัวโน วันนี้ลมพัดอะไรถึงให้โทรมาจ๊ะ หาลมพัดตึง ยะ มียิงมุงยิงมุก